กิจกรรมแผนควบคุมพลังงาน เพื่อนๆอย่าพลาดกันเลยนะครับ เพชรเพียบเลย นอกจากนี้ยังได้น้องไดโอน่ามาครอบครองฟรีๆด้วย อย่าพลาดกันเลยนะ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยสำหรับกิจกรรมแผ่นควบคุมพลังงานครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าวุ่นวายพอสมควรเลย แล้วก็ยากพอสมควรเลยครับ โอเค เราไม่รอช้ากันดีกว่าครับ ไปเริ่มกันเลย โดยในตอนเริ่มต้นนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่หน้ากิจกรรมนะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมี quest นิดหน่อยครับ ถ้าเพื่อนๆมี rank ถึง ยี่สิบ แล้วก็กดไปยัง quest ได้เลยครับ ก็ไปเริ่มทำ quest กันเลยนะครับ โดย quest นะครับจะเริ่มต้นที่ Stone Gate นะ เพื่อนๆก็วิ่งมาที่ Stone Gate แล้วก็คุยได้เลยครับ แล้วเราก็จะได้เจอกับนักวิชาการจากเมืองซูเมรุครับ แล้วเขาก็พูดถึงงานวิจัยบางอย่าง ซึ่งเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเออร์มินซูฟุตนะครับ ซึ่งรถที่ขนเจ้าเออร์มินซูฟุตมานะครับ จากเมืองซูเมรุเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยก็โดนโจรล่าสมบัติโจมตี จากนั้นไอ้เจ้าผลไม้เนี่ยก็ระเบิดออกครับ ซึ่งเจ้าผลไม้ชนิดนี้เนี่ยมีพลังมหาศาลเลย แล้วก็ทำให้ monster ที่ได้รับพลังงานอันเนี้ยมันมีพลังงานบางอย่างขึ้นมาในตัวเองครับ แล้วก็เก่งขึ้นมา ซึ่งมันกระจายไปทั่วพื้นที่เลย ในตอนนี้เราก็เลยได้รับหน้าที่ในการตามไปเก็บรวบรวมเจ้าผลไม้ชิ้นนี้เนี่ยกลับมานะครับ โดยในกิจกรรมนี้นะครับจะแบ่งออกมาเป็น สาม ฉากเนาะ ซึ่งแต่ละฉากเนี่ยจะห่างกัน สาม วันนะครับ แล้วก็มีเวลาประมาณ สิบเจ็ด วันในการเล่นกิจกรรมนี้ทั้งหมดนะครับ โดยในแต่ละฉากนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกเข้าไปที่ฉาก เพื่อนๆก็จะเจอกับหน้าฉากที่หนึ่งแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีกิจกรรมเป็นจุดสำรวจวันละ สาม จุดแบบนี้นะครับ อย่างเช่นวันแรกเนี่ยเราก็จะต้องไปที่สปริงเวล กูยุนสโตนฟอเรสต์แล้วก็ลิงจูพาสครับ และในแต่ละจุดสำรวจเนี่ยเราจะต้องไปตี monster ถึง สาม จุดด้วยกัน โอเคครับ ไม่รอช้าเราก็ไล่ไปทีละจุดเลย เริ่มจากสปริงเวลครับ ก็กดไป เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์เป็นพื้นที่สูงแบบนี้เกิดขึ้นนะ เราก็ทำการ warp ไปที่จุดที่เราจะมาเก็บเจ้าผลไม้ชิ้นนั้น นี่ โดยในเบื้องต้นนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยไปไล่ตี monster ครับ ซึ่ง monster เนี่ยจะเก่งขึ้นมาอย่างมากเลย เพราะว่ามันจะมีพลังของหินประหลาดเนี่ยมาบวก buff ให้กับ monster ครับ monster เนี่ยจะมีพลังโจมตีที่สูงขึ้น แล้วก็ป้องกันสูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีการต้านทานการหยุดชะงักด้วยครับ หรือว่าต้านทานการกระเด็นนั่นเอง ซึ่งภารกิจของเราครับ อันดับแรกเลยให้เพื่อนๆไปหาเจ้าหินสีแดงๆแบบนี้นะ แล้วก็ไปตีมันทิ้งครับ เพื่อหยุด buff ของ monster ตัวนั้น จะทำให้เราตี monster ได้ง่ายขึ้นนะครับ และหลังจากที่เราฆ่า monster ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเก็บชิ้นส่วนของเออร์มินซูฟุตมาได้นะครับ อันดับแรกเลยเห็นไหม เราก็มาหาหินสีแดงๆก่อน มันจะเป็นเหมือนการเก็บแร่เลยนะครับ เพื่อนๆเลือกที่จะใช้ตัวละครที่มันเก็บแร่ได้ดีมาเก็บนะครับ หลังจากเราทำลายหินแล้ว เราก็ลงมาตี monster ด้านล่างครับ เตือนไว้ก่อนเลยว่า monster พวกนี้เนี่ยมันจะเก่งกว่าปกตินะ เพื่อนๆก็ระวังตัวกันนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเก็บกู้แร่ครับ เราก็จะได้แร่มาแบบนี้ จุดที่หนึ่งเรียบร้อยครับ ไปต่อกันที่จุดที่สอง พอเรามาถึงนะให้เพื่อนๆเดินหาเจ้าหินแดงๆกันก่อนเลยนะครับ เพื่อทำลายนะ ทำการตี monster ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเจอกับหินตรงกลางตัวนี้นะ เราก็ทำการรวบรวมชิ้นส่วนครับ ไปต่อกันที่จุดที่สามครับ เห็นไหมว่ามอนบักอยู่นะครับ ผมก็ต้องวิ่งเข้ามาตีเจ้าแร่นี้ก่อนเลย ตีเสร็จแล้วเราค่อยฆ่ามอนนะครับ หลังจากที่เรารวบรวม สาม จุดแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี ก่อน มันจะมีเนื้อเรื่องต่ออีกนิดนึงครับ พอเราเก็บมาแล้ว เราก็เอามารายงานสถานการณ์ครับ ซึ่งนักวิชาการจากเมืองซูเมรุเนี่ย เดี๋ยวเขาจะให้แผ่นควบคุมพลังงานเรามาครับ นี่เลย อันนี้คือแผ่นควบคุมพลังงานนะครับ ซึ่งเวลาเราไปเก็บ monster ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย เราจะได้แร่ตัวนี้มานะครับ พวก Fruit Core Fruit Splinter นะครับ ซึ่งเพชรแต่ละอันเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันครับ เพื่อนๆสามารถอ่านจากตรงนี้ได้เลย ซึ่งเจ้าเพชรนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยผ่านเจ้ากิจกรรมตัวนี้ มันยังไม่เริ่มจุดที่ยากของกิจกรรมนี้นะ กิจกรรมนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปยากตอนเราลง dungeon ครับ ซึ่งเพชรตัวนี้จะเอามาเสริมความสามารถเวลาเราลง dungeon ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่เท่านี้ ผมกดใส่ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ผมกดใส่ทั้งหมดไปก่อนเลยนะครับ ณ ตอนนี้ถ้าเพชรสีม่วงก็จะใช้พลังควบคุมตรงนี้เยอะถึง สองร้อยห้าสิบ ครับ สีฟ้าใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็สีเขียวใช้ที่ หนึ่งร้อย เพื่อนๆก็ต้องจัดสรรดีๆว่าเราจะใช้ตัวพลังงานตัวนี้ไปกับหินชิ้นไหนบ้างนะครับ ซึ่งเจ้านักวิชาการคนนี้เนี่ยกำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับการไหลเวียนของพลังงานในระหว่างการเจริญเติบโตของเจ้าเออร์มินซูฟุตนะครับแล้วเราก็ได้รับมอบหมายในการไปเก็บรวบรวมเจ้าหินพลังงานตรงนี้ แล้วก็ใช้แผ่นควบคุมพลังงานในการลง dungeon ครับ เขาก็บอกว่าถ้าเราถือแผ่นควบคุมพลังงานอันนี้ไปด้วย ในการลง dungeon เนี่ยเราก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นครับ เราสามารถ warp มาที่ถ้ำมังกรนิทราได้เลยครับ ตรงนี้เราก็จะได้เพชร หกสิบ ด้วยนะ ในส่วนนี้ยังเป็นส่วนของเนื้อเรื่องอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ไล่ทำไปตามลำดับเลยครับ โอเคเราใส่หินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กดเริ่มท้าทายได้เลยครับ dungeon นี้ยังเป็น dungeon ของเนื้อเรื่องอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้ยากมากนะ ความยากเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในตอนท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ตามเรื่องอันนี้คืออันตัดเนาะ พอจัดการ monster เรียบร้อยแล้วก็ทำการออกจากดันครับ เขาก็บอกว่าเป็นยังไงกันบ้างกับการที่เราเอาแผงควบคุมพลังงานเนี่ยไปลง dungeon เราได้พลังจากแผงควบคุมใช่ไหม ซึ่งในตอนนี้เราก็ได้รับหน้าที่ในการรวบรวมเจ้าผลไม้เออร์มินซู fruit นะครับทั้งหมดจาก map เนี่ยกลับมารวมกัน แล้วก็พร้อมกับแผงควบคุมพลังงานที่สามารถเก็บหินพวกนี้ใส่ลงไปได้ แล้วก็ไปเคลียร์ dungeon ต่างๆครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นงานวิจัยของเจ้านักวิจัยจากซูเมรุนะ แล้วเราก็จะเอาผลทั้งหมดมารายงานเขาอีกทีนึงครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นดินแดนแห่งความมืดมนที่ผิดเพี้ยนตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปทำนะ ให้เพื่อนๆกลับมาที่หน้ากิจกรรมนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปตามล่าฉากที่หนึ่งในจุดสำรวจที่สองกับสามก่อนนะ ไปกูยุน Stone Forest กับจิงจูพาสก่อนนะครับไปเก็บแร่มาก่อนเพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้เก่งขึ้นใน dungeon ครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นในดันเมื่อสักครู่นี้นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บแร่ในกูยุน Stone Forest เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าของรางวัลเนี่ยก็จะมีทั้งเงินทั้งอุปกรณ์อัพตัวละครมีเพชรด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีเจ้านี่ครับ ก็ยังมีเจ้านี่ครับ เจ้า Fruit Data ตัวนี้จะสามารถเอาไปแลกซื้อของรางวัลที่ร้านค้ากิจกรรมได้นะ นอกจากนี้ครับก็ยังมีเจ้าเพชรพวกนี้ที่เราจะเอาไปใส่แผงควบคุมพลังงานซึ่งตรงนี้แหละคือเหตุผลที่ทำไมผมจะต้องไปล่าตามพื้นที่จุดสำรวจก่อนแล้วค่อยกลับมาตีดันครับ ไม่รอช้ากันดีกว่าครับ ไปเริ่มจุดสำรวจที่สองกันเลย มาถึงแล้วจุดสำรวจถัดมาครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ทำลายเจ้าเสานี้ทิ้ง แล้วก็ฆ่า monster ทิ้งครับ จากนั้นก็ทำการเก็บกู้รวบรวมชิ้นส่วนครับ จุดที่หนึ่งครับ เรียบร้อย ไปต่อกันที่จุดที่สองเลย จุดที่สองเรียบร้อย เก็บกู้ครับ ไปต่อที่จุดที่สามครับ โอเคครับ จุดสุดท้ายเรียบร้อย ก็มาเก็บรวบรวมชิ้นส่วน เรียบร้อย ได้เพชรใหญ่มาอีกแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่งโซนครับ ที่ผมยังไม่ได้ไปเก็บ ก็คลิกเข้ามาที่ฉากที่หนึ่งครับ ลินจูพาส ไปเลย ลุย ทำการเก็บกู้จุดที่หนึ่งครับ ไปต่อที่จุดที่สอง เรียบร้อยครับ จุดที่สอง แล้วก็จุดสุดท้ายของลิงจูพาสครับ ก็รวบรวมหินจุดสุดท้ายเรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับฉากแรกเนาะ ฉากที่หนึ่งก็ถือว่าสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ นี่สมบูรณ์หมดแล้วนะครับ ในฉากที่หนึ่ง แล้วเราก็นี่เลยครับ ซึ่งสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำถัดมานะครับ ก็คือตัว dungeon ที่เป็นดินแดนแห่งความผิดเพี้ยนครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการวาร์ปไปเลย นี่ตรงนี้นะครับ ดินแดนแห่งความผิดเพี้ยน เมื่อกี้ที่เราติดกันไว้กลับมาได้แล้วนะครับ พอวาร์ปมาถึงปุ๊บ กดเข้า dungeon ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น dungeon ที่จะเปิดเป็นตามลำดับ สอง วัน ห้า วัน แล้วก็ แปด วัน มีทั้งหมด สี่ ดันด้วยกัน ซึ่งใน dungeon นี้นะครับ เราสามารถใช้พลังจากแผ่นควบคุมพลังงานได้ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปที่แผ่นควบคุมพลังงานก่อนเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยดูหินที่เก็บมาว่าเราเนี่ยจัดตัวละครแบบไหนในการลงดันนะ อย่างเช่นทีมผมนะครับใช้น้องฮูเต๋าในการทำ damage แล้วก็สร้างเกาะจากพี่ชงหลีแล้วก็น้องเดียวน่าบวกกับ damage รองอีกหนึ่งตัวก็คือน้องการยูนะครับ ผมก็จะมาดูกันว่าหินตัวไหนจะเหมาะกับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เลือกหินที่เหมาะสมกับทีมผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยจะต้องให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเองนะว่าทีมของเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครแบบไหน แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะเน้นไปทางการโจมตีแบบไหนนะครับโดยใน dungeon แรกนะครับ เราจะต้องเจอกับเจ้า จี โอ ไวชับทั้งสองแบบนะ มันจะกระโดดไปกระโดดมาวุ่นวายมากเลยครับ ผมแนะนำให้เอาตัวละครที่มีเกราะมานะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ก่อนที่เราจะไปลงกันนะครับ เราก็มาดูของรางวัลจากการลงเจ้า dungeon นี้กันก่อนดีกว่า ดูที่ preview รางวัลครับ รางวัลเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นคะแนนสะสมที่เราลงจาก dungeon นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น dungeon มีทั้งหมด สี่ วัน อย่างน้อยเพื่อนๆเนี่ยลงในแต่ละวันเนี่ยต้องได้สัก ห้าพัน นะครับ ทั้ง สี่ วันก็จะได้ถึง สองหมื่น เพื่อนๆก็จะได้เพชรมาทั้งหมดของกิจกรรมนี้ แล้วก็สามารถนำไปแลกของรางวัลในร้านค้ากิจกรรมทั้งหมดได้นะครับ แล้วตอนคะแนนที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยเพื่อนๆจะได้ตัว name card มาด้วยนะครับ โอเคในวันที่หนึ่งนะ ผมจะเริ่มลุยแล้วนะ มาเลือกระดับความยากครับ อันนี้เพื่อนๆเลือกตามความเหมาะสมของตัวละครของเราเลยนะครับ โอเคครับ setting สำหรับวันแรกผมผมขอลองแบบนี้ก่อนละกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วเป็น เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ มาลองดูกันไหวไหมนะ ซึ่งแน่นอนครับ เพื่อนๆสามารถกินอาหารแล้วก็ยาได้นะ ดังนั้นอย่าลืมกินอาหารและยาเพื่อเสริมความสามารถของเรานะ โอเคครับ มาเริ่มกัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการท้าทายแรกผมผ่านที่ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ถือว่ายากพอสมควรเหมือนกันนะครับ เจ้าดันนี้ หลังจากที่ผมผ่านไปแล้วนะครับสำหรับดันแรกก็มารับเพชรอีกแล้วครับ เพชรเพียบไปหมดเลยกิจกรรมนี้อีก หกสิบ ครับ แล้วก็มีที่พรีวิวรางวัลก็มารับเพชรตรงนี้ด้วยครับ โดยเพชรที่เราจะได้จากกิจกรรมนี้นะครับ นอกจากที่เราลงดันเนี่ยวันละ หกสิบ ตรงนี้แล้วนะ ก็ยังมีจากฉากที่ หนึ่งถึงสาม ตรงนี้อีกนะครับ อีกวันละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยทีเดียว ยังไม่หมดครับ ไปที่ร้านค้ากิจกรรมกันสักหน่อย ในที่หน้าร้านค้ากิจกรรมเนี่ยก็จะมีการให้แลก Primogem เพิ่มมาอีกนะครับ ได้มาอีก สามร้อย ครับ รวมๆ Primogem ที่เราจะได้จากกิจกรรมนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ หรือประมาณ หนึ่งพัน Primogem เลยทีเดียวนะครับ อย่าพลาดกันเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีส่วนอื่นๆให้เพื่อนๆเนี่ยแลกกันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรอัพตัวละคร Mora Coin แล้วก็รวมถึงมงกุฎที่เอาไว้อัพ skill ด้วยนะครับ ก็ทำการแลกไปเลยครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆลงทุกดันจนได้ครบเพชร สองหมื่น เพื่อนๆก็สามารถแลกได้ทุกชิ้นเลยนะ ก็ค่อยๆลงค่อยๆแลกไปเรื่อยๆนะครับ อย่าพลาดกันเลย และที่สำคัญนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับณมุมตรงนี้มันมีเขียนว่าน้องไดโอนาอยู่นะ คลิกเข้าไปเพื่อนๆเนี่ยสามารถแลกรับน้องไดโอนาได้ กรณีที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บเพชรได้ หนึ่งพัน นะ ก็สามารถกดส่งคำเชิญไปได้เลยครับ ป๊บ เรียบร้อย ได้น้องมาฟรีๆเลยครับหนึ่งตัว นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้นะครับ หลังจากวันที่หนึ่งเนี่ยหลักๆที่เพื่อนๆจะต้องทำเนาะก็ไปเก็บหินตามฉากที่หนึ่ง สอง สาม ไปเก็บหินตามพื้นที่ต่างๆ แล้วก็เอาหินเนี่ยมาใส่แผงควบคุมพลังงานครับ เลือกหินที่เหมาะสมกับทีมเรา จากนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็มาลงดินแดนแห่งความมืดที่ผิดเพี้ยนก็คือ dungeon ที่ผมลงเมื่อสักครู่นี้ เจ้า dungeon เนี้ยให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆลงจนเก็บคะแนนสูงสุดให้ได้ถึง สองหมื่น สำหรับ สี่ dungeon นะครับ ทำการแลกของในร้านค้ากิจกรรมทั้งหมดและรับของรางวัลทั้งหมด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับกิจกรรมแผนควบคุมพลังงาน จริงๆ กิจกรรมนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวละครเก่งๆมาแบกเนาะแล้วใน dungeon ที่ สอง สาม สี่ เนี่ยก็อาจจะเจอ monster ที่จะต้องเปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เราก็จะต้องคอยจัดทีมให้เหมาะสมด้วย และถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถสู้กิจกรรมนี้ไหวนะครับ เพื่อนๆสามารถไปเล่นแบบโหมด co-op ได้นะ ซึ่งก็จะมีการใส่เพชรแยกออกมานะครับ ก็ให้เพื่อนช่วยกันลงก็ได้นะครับ สู้ๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมแผ่นควบคุมพลังงานนะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสนุกกับกิจกรรมนี้นะ ส่วนตัวผมว่ากิจกรรมแบบนี้ค่อนข้างยากแล้วก็จะต้องใช้ฝีมือในการลงพอสมควรเลยครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเติมเงินเกม Genshin Impact ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Easy Card ร้านเติมเงินราคาถูก แพ็คใหญ่ของเขาเนี่ยจาก สามพัน บาทเหลือเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆอย่าลืมไปเติมกันนะ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ Subscriber จากทาง YouTube ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กัน และที่สำคัญถ้าเกิดว่าแชร์ให้คนเข้ามาดูเยอะๆแล้วก็ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้มากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องไดโอน่าก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.